สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้ายเจษตรวจบัญชี สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบห้าทับเก้าสิบเก้า สำหรับการลุกขึ้นมาปฏิบัติภารกิจออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา เก้าสิบเก้า ครั้ง เก้าสิบเก้า วันนะครับ วันนี้ อี พี นี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับ วันพุธที่ สามสิบเอ็ด วันพุธที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลานี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับ เวลาอยู่ที่ตีสี่ สี่สิบ กว่ากว่า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า นาทีนะครับผม สำหรับภารกิจในการลุกขึ้นมาออกกำลังกายในวันนี้นะครับผม ผมก็ทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับลูกสาวนะครับ ที่จะต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องให้ได้นะครับผม คือ เก้าสิบเก้า ครั้ง เก้าสิบเก้า วันนะครับ <coughs> สิ่งสำคัญก็คือการออกกำลังกายนี้ทำให้ร่างกายของผมนั้นมีสุขภาพร่างกายที่เปลี่ยนไปก็คือดีขึ้นนะครับ แข็งแรงขึ้นนะครับ มันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับผมในการเหมือนว่าร่างกายของเรานั้นมันจะปรับตัวโดยอัตโนมัติก็คือส่วนต่างๆของร่างกายของเรานี้มันได้รับการผ่อนคลายการยืดหยุ่นคลายเส้นคลายปวดคลายเมื่อยนะครับผมสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับที่ผมรับรู้ได้ด้วยตนเองนะครับ ทุกอย่างทั้งด้านสุขภาพกายสุขภาพจิตนะครับ ทุกอย่างมันควบคู่กันไปนะครับ เป็นอัตโนมัตินะครับ ร่างกายของเรากระปี้กระเป๋าแข็งแรงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ รู้สึกว่าร่างกายของเรานั้นจะแข็งแรงขึ้น อ้าว สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้น่ารักนะครับ ที่คอยมาติดตามให้กำลังใจในการรับชมไลฟ์สดตลอดนะครับ ครั้งนี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ครั้งที่ ยี่สิบห้า นะครับ ครั้งนี้ ครั้งที่ ยี่สิบห้า แล้ว ยังเหลืออีกเยอะเลยที่ต้องลุกขึ้นมาทำภารกิจให้ครบ เก้าสิบเก้า ครั้งนะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งได้แค่ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ หรือ ยี่สิบห้า วันครับผม เหลืออีกเยอะเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้น่ารักนะครับ ที่คอยเข้ามาให้กำลังใจอยู่ทุกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่าสำหรับการออกกำลังกายในแต่ละวันนะครับ ผมจะออกกำลังกายใช้ลานหน้าบ้านของตนเองนะครับ ในการออกกำลังกายด้วยการวิ่งจ็อกกิ้ง วิ่งจ็อกกิ้งนะครับ <coughs> วิ่งจ็อกกิ้งอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เสร็จจากการวิ่งจ็อกกิ้งแล้วเราก็จะมาบริหารร่างกาย บริหารส่วนต่างๆของร่างกาย ปรับระบบสมดุลให้กับร่างกาย ให้กับระบบไหลเวียนของเลือดด้วยท่าบริหารต่างๆนะครับก็ใช้เวลาอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ รวมไปเสร็จในการออกกำลังกายในแต่ละวันนะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมง กว่าๆนิดๆครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมงอย่างน้อยล่ะผมกำหนดไว้ผมตั้งเป้าไว้จะต้องออกกำลังกายอย่างน้อยให้ได้วันละหนึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มออกกำลังกายกันเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาวิ่งกันออกกำลังกายอ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้น่ารักสวัสดีครับ วันนี้ก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ มาออกกำลังกาย กันนะครับ อ่า ไม่ได้เพื่ออะไรนะครับเพื่อสุขภาพของตัวเราเองนะครับ เพื่อสุขภาพของตัวเราเองนะครับการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดี ที่ดีนะครับ การออกกำลังกายนี้ เป็น เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายที่ดีนะครับไม่มียาไหนมารักษาสุขภาพร่างกายเราเท่าการออกกำลังกายนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มออกกำลังกายด้วยการวิ่งจ็อกกิ้ง ก่อนนะครับใช้เวลาก็ประมาณสัก สามสิบนาที นะครับ เดี๋ยวผมหามุมก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาวิ่งออกกำลังกายก่อนวิ่งจ็อกกิ้ง เราก่อนอื่นเราต้องมาวอร์มร่างกายก่อนนะครับก่อนที่จะวิ่ง อากาศบรรยากาศช่วงเช้านี้ก็จะอากาศสดชื่นนะครับเย็นสบายนะครับอากาศเหมือนว่า โอโซนนะครับโอโซนที่ว่าเราสูดหายใจเข้าไปนี้รู้สึก มันสบายนะครับเย็นสบายเย็นสบาย ปอดของเรานะครับ เป็นอากาศที่บริสุทธิ์มากๆครับผมช่วงเช้านะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มออกกำลังกายด้วยการวิ่งกันเลยนะครับไปครับผม